เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย มาเปลี่ยนบรรยากาศอยู่หลังบ้านกับ แมว กับแมว แบบว่าเก้าตัวครับ เก้าตัว เขาเจอกันแล้วล่ะครับมาอัปเดตให้ฟังว่า เขาได้เจอกันแล้วกับแมว แมวข้างนอกบ้านแล้วก็แมวในบ้าน แต่กะบ่ได้กัดกันเนอะครับ บอกมีการกัดกันโชคดี โชคดีไปครับมันบ่กัดกัน แมวทุกตัวทำหมันหมดนะครับ ทำหมัน แมวที่ที่เอามาจากสป เจ็ดตัวทำหมันหมดครับ มันจะบ่เที่ยวนะ มันจะบ่แม่นแมวแบบว่า เที่ยวมันจะเป็นแมวแมวอยู่แมวบ้าน แมวบ้านคือ เขาจะบ่ไปหนีไปจากบ้านนะครับ ข้อนี้เนาะมันก็จะอยู่ของมันนี่แหละครับ วิ่งเล่นทั่วไป มาอัปเดตให้ฟังมา จากที่แมว แมวไปแล้ว ปวดหัวนิดๆปวดหัวนิดๆครับ มา เป็นแนวทางให้คือเก่ากับ แนวทางหวยฮานอย เป็นยังไงบ้างตัวแดงเฮา มาสักทีนะตัวแดงตัวแดงตัวเน้น สองตัวเมื่อวานนี้ เข่าสองตัวเลยครับที่ว่าเน้นตัวเน้นตัวแดงเฮา มาอยู่เด้อครับผมมาอยู่เด้อครับ แน่ คือจังแลนดีแท้ลูกเออเฮ้ยขี้ฝุ่น จ้า เดี๋ยวจะไปหาอันทรายมาให้เขาอยู่ครับทรายเพิ่ม เอามาไว้ให้เขาเล่นเนาะมาให้เขานอน มา อัปเดตครับ กับหวยฮานอยเฮาเมื่อวานนี้ ยังไงเมื่อวานนี้มันก็มานะหลังจากที่เราสายเจาะเราอาจจะหลุด เมื่อวานนี้ใครสายรูดนะครับเข้าพิเศษเนาะ บนล่างนะสายรูด เข้าเขาบนล่างให้เลยนะครับผม แม่มันมาจุบกันก็เลยมองดูครับ ย่านเขากัด ท้อง มา บอกก่อนครับเมื่อวานนี้ผลฮานอยพิเศษออกศูนย์หนึ่งแปดครับ ล่างออกหกหนึ่งครับเข้าครับสายลูดนะเข้าสายลูดบนล่างถ้าผู้ใดสายลูด แล้วก็เข้าสายจอครับหนึ่งแปดตัวเน้นครับผมจัดไปหนึ่งดอก ขอพูดก่อนนะครับผมอาจจะบางคนอาจจะเลื่อนบ่ฟังนะ แต่เขาเลยก็ขอให้หยุดครับฮานอยของเฮา โลภมาก อาจจะลาภหายอย่าไปโลภครับเขาแล้วก็พ่อก็หยุดหยุดเล่นนะครับผมใครสายฮานอยก็จัดไป แต่สายจอบ่เข้า ก็ไปตามลาว วี ไอ พี ดูเบิงเบิงแล้วมันจะสอบมาลาวสามทุ่มครึ่งลาว วี ไอ พี สายจอของฮานอยถ้าบ่เข้า ถ้าอันไหนเด่นถ้ามือนั้นเด่นบ่เข้าเราก็จะไปวิ่งตัวเด่น ตัวสายลูด สังเกตเบิงนะครับสังเกตดู ออกลาวสามทุ่มครึ่ง ถ้าสายจอบ่เข้ามันก็จะไปเข้า ลาว วี ไอ พี ถ้าสายลูดบ่เข้า มันก็จะไปเข้าลูด วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี ออกสามทุ่มครึ่ง เป็นอย่างเนาะ พูนโอ้โห ขึ้นบนหลังคา หลังคาบ้านหน่อย พูนครับ เห็นบ่เนาะบ่เห็นโตเขาดอกครับผม มันดื้อจริงๆเลยนะ จริงๆเลยนะมันไม่เคยได้วิ่งไปได้แล่นหรือเปล่า ส่วนฮานอยปกติออกสองห้าห้าล่างออกสี่เก้าเข้าครับสี่เก้าตัวกันครับ มาครับผม ส่วน วี ไอ พี ออกสามสี่หนึ่งครับเข้าครับตัวเน้นครับสี่หนึ่งกับหนึ่งแปด หนึ่งแปดกับหนึ่งสี่ เข้าครับล่างออกเจ็ดสี่ เข้าสามน้อยครับหมู่ว่านนี่ถ้าเข้าแล้วหยุดนะครับไม่ต้องไปต่อครับ ขอร้องกันเลยไม่ต้องไปต่อครับไกลแล้วก็หยุดก็พอครับผม มา ฮานอยประจำงวดวันที่ สามสิบเอ็ดมีนา วันพุธครับมือนี้ครับจัดไปครับสายลูด หกครับ สายลูดสายวิ่งฟันธงหก หก จับคู่ครับ ตัวเน้นครับตัวเน้นตัวแดง ตัวแดงตัวเน้น หกสี่ หกเจ็ด หกสี่หกเจ็ดตัวเน้น หกจับคู่ครับ หกสาม หกศูนย์ก่อนครับ หกศูนย์ หกสาม หกสี่หกเจ็ด หกศูนย์หกสามลูดหกวิ่งหกฟันธงครับผม แนวทางนะครับมากระจัดไปครับผมสำหรับแนวทางวันนี้ ตัวเด่นมีสองตัวหกกับสี่ฟันธงไปที่หก สี่จับคู่ครับ สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด สี่ศูนย์สี่สาม สี่เจ็ด จัดครับจัดจัดมากกันบออย่าลืมให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณทุก คอมเมนต์ขอบคุณทุกการสนับสนุนช่องมาด้วยนะครับขอบคุณครับผม จะบอกว่าหยังล่ะก็คือว่าถ้าเข้าแล้วก็ขอให้หยุดนะครับ อาจจะพูดบ่อยคำนี้นะครับผมเราไม่สามารถรู้ว่ามันจะมาได้อีกเนาะเราก็ขอให้มันเข้าแล้วก็หยุดครับผม ตกกันครับ สามศูนย์ สามเจ็ด ศูนย์เจ็ด สามศูนย์ สามเจ็ด ศูนย์เจ็ดจัดไปครับผมสิบตัวเจาะ สิบตัวเจาะครับ กับแนวทางมือนี้ หวยฮานอย มักกันอยู่หรือเปล่า ไปต่อกันเลยครับจับสามตัวครับเจ็ดหกสี่ แปดหกสี่ หนึ่งหกเจ็ด สามหกเจ็ดจัดไปครับผม มารอบนี้ เข้าสามตัวครับผมเนาะ ก็ขอให้มันเข้าสามตัวไว้ก่อนครับผมเป็นเพียงแนวทางเลือกให้ขอบคุณสำหรับกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามเข้ามาใหม่ด้วยนะครับผม ปวดหัวนิดๆปวดหัวนี่มันปวดหัวตลอดนะครับ ปังมานี่แล้ว มาใครมันขึ้นไปข้างบนน่ะลูก แมวมาปังมานี่เร็วๆโอ้โหความดื้อเขานะครับผมเดี๋ยวให้ชมความดื้อของไอ้ พูนครับ ความดื้อครับความดื้อครับ เข้าไปทั้งหลังแล้วล่ะ อาจจะไม่เห็นหรอกอันนี้มา ถ่ายหลังบ้านนะครับเหล่าไก่ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนครับสำหรับวันนี้ก็ ฝากให้กำลังใจด้วยครับผมกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจกดแชร์ผมน้ำนึกครับผม ให้คนท่านผู้ชมอื่นอาจจะมีดวงน้ำกันอาจจะให้เขาถือน้ำกันก็คือว่าให้ท่านนะครับให้ท่าน สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆเรื่อยๆเฮงครับ พูนสุดยอดป่ะ โอ้โหโห จริงๆเลยนะเราเนี่ย มันขนาดนั้นเลยเหรอฮะ พูน โอ้โหจะลงยังไงล่ะบานลงเองเด้อ